สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอารถ turn มารีวิวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้า turn เป็นตัว Impressive ไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น HYUNDAI H1 Deluxe นะคะ ปี 2014 นะคะ ใครกำลังหารถปี 2014 นะคะ รถครอบครัว รถ Hyundai นะคะ ในราคาไม่ถึง 800,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ แนะนำเลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในแล้วก็ภายนอกกัน ตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะคะ เป็นโฉมของปี 2014 นะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้านอน หรือกระจังหน้าหยักที่เขาเรียกกันนะคะ ด้านข้างยางปี 2021 นะคะ ตัวนี้ได้ยางปี 2021 ล้อแม็กเดิมนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มกรองแสงติดกันสาดแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยว แล้วในปี 2014 ตัวนี้นะคะ ยังไม่มีประตูไฟฟ้าของ Hyundai นะคะ ตัวนี้ยังเป็นประตูธรรมดาอยู่นะคะ ในรุ่น Deluxe มาดูด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้ด้านหลังมีโลโก้ Deluxe นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะคะ มีกล้องมองหลังค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราเปิดดูภายในกันนะคะ ภายในตัวนี้โอ้ติด ผ้าม่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคัน ภายในเป็นเบาะหนัง 3 แถวค่ะ แล้วก็ตัวนี้ได้รถสภาพดีนะคะ ตัวนี้ได้รถบ้านแท้ๆนะคะ ที่ลูกค้าเอามา turn นะคะ มาดูจากฝั่งคนขับกันก่อนเลย ตัวนี้เครื่องมืออะไรก็อยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถ ขึ้นไปนั่งดูนะคะ ตัวนี้มาดูที่พวงมาลัยกันก่อนนะคะ พวงมาลัยหนังนะคะ ตัวนี้เดิมของรถเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ข้างเดียว ตัวนี้ยังไม่มี cruise control นะคะ ตัวนี้รถปี 2014 เลขไมล์อยู่ที่ 172,256 กิโล นะคะ ตัวนี้ รถมีประวัติเข้าศูนย์ตลอด นะคะ มี book service มีประวัติศูนย์ครบเลย ครบเลย แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ถ้าสนใจตัวนี้เนาะ แล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะไฟแนนซ์นะคะ โทรตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยเช่นเดียวกัน นะคะตัวนี้จะเป็นประตูธรรมดา นะคะ ประตูธรรมดาเปิดเข้าไป นะคะ เช่นเดิมค่ะ ตัวเบาะหน้านะคะ เบาะแถวหน้านี่ เราจะมีที่วางแขน นะคะ ที่จะแตกต่างจากแถว2นะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าจะหมุนได้ หมุนได้แบบนี้ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีสติกเกอร์มีโลโก้ของ Hyundai อยู่ที่เบาะอยู่เลยนะคะแถว2แถว3เหมือนกันแต่จะหมุนไม่ได้นะคะ ต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ตัวนี้ มาดูฝากระโปรงก่อนเลยนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมไม่มีเปลี่ยน นะคะรถสวยตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี 175 แรงม้านะคะ HYUNDAI H1 ตัวนี้ แล้วก็แน่นอนค่ะเอามาจัดโปรโมชั่นกันแน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปที่เราลง YouTube นะคะตัวนี้นะคะจัดโปรโมชั่นกันไปเลยนะคะรถปี 2010 นะคะเจ้าของคนเดียวนะคะกุญแจสำรองครบเลยนะคะเราขายจัดโปรโมชั่นกันอยู่ที่ 758,000 บาทนะคะย้ำอีกที 758,000 บาทลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่ ลูกค้าท่านใดจะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะกดตามลิงก์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ